เล่านิดหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะมาบิณฑบาตยกจิตให้เนี่ย สิ่งที่พี่วันเนี่ยนะไม่รู้จะเปรียบเทียบใครนะในลักษณะอ่านอัตตะ ชีวประวัติของพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วพี่วันมีความรู้สึกว่าพี่วันน่ะยังไม่ได้ชั่วเท่าคุณพ่อพระอหิงสานะ ทำไมท่านไม่มาช่วยที่คุณพ่อพระอหิงสาเนี่ยพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาฆ่าคนไปตั้ง999นะเอานิ้ว มือแม่โป้เนี่ยมาร้อยจนจะเต็มคอแล้วเหลือแบบจะฆ่าแม่เนี่ยท่านยังมาบิณฑบาตได้ลูกอะไม่เคยฆ่าใครเลยเกิดมาบนโลกใบนี้คิดว่าไม่ถ้าเจตนาที่จะฆ่าไม่มีเลยนะทำไมไม่มาช่วยลูกสักทีหนอท่านอยู่ที่ไหนหนอ ที่คุณพ่อ พระอหิงสาเนี่ยนะ ท่านฆ่าคนตั้ง999ท่านยังมาบิณฑบาตได้ถ้าพ่อพระพุทธเจ้ามีจริงมาโปรดลูกด้วยเถิดนะสุดท้ายมาแล้วเป็นอะไรที่เป็นไอดอลที่ พระอรหันต์ทุกพระอรหันต์เนี่ยเราว่าทำไมฆราวาสคนนี้เปรียบเทียบได้ยังไงนะนี่เป็นการเปรียบเทียบของพี่วันเปรียบเปรยเพราะต้องการที่พึ่งด่วนนะตัวพี่วันเนี่ยถ้าไม่มาช่วยเดี๋ยวพี่วันก็ฆ่าตัวตายนะเพราะว่าสัญญาณมันมาแล้วนะวิบากกรรมตัวใหญ่ตัวเนี้ยมาแล้วพร้อมกันนิพพิทายานเนี่ยมาพร้อมกันเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วเราอยู่บนโลกนี้แบบได้ยากมาก โลกนี้ไม่น่าอยู่ โลกนี้ไม่ปลอดภัย นะ โลกนี้มีแต่อะไรที่มันนะ อัน ที่เขาเรียกว่าไม่มีความสุขนะ นี่ก็มีนะ ไหนจะนู่นนี่นั่นภารกิจมากมายสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เป็น บารมีธรรมตัวเนี้ยที่พูดบ่อยๆนะพูดจนกระทั่งได้ไปเจอวัดเขาสมโพธิเข้าไปก็ยังเข้าได้ยากหลงทางนู่นนี่นั่นนะเหมือนเขาเรียกว่าชีวิตอะ เจ้ากรรมนายเวรหรือเขาเรียกว่าตัวกฎแห่งกรรมตัวเนี้ย มันมีเยอะ เยอะจนเราต้องแบบว่านะถ้าไม่ได้บรรลุธรรมเราก็คือตาย แต่ถ้าเราบรรลุธรรม นะสุดท้ายเพิ่งรู้ว่ามันไม่ตายแต่มันได้จิตที่มันแบบเปลี่ยนไปจากเดิมนะจิตที่เคยเศร้าหมองจิตที่เคยเสียใจจิตที่เคยรันทดจิตที่เคยรู้สึกห่อเหี่ยว จิตที่เคยไม่ฮึกเหิมจิตที่มีแต่อาการง่วงซึมแล้วก็มีอาการรู้สึก เขาเรียกว่าเกลียดโลก เกลียดโลกใบนี้แล้วก็เกลียดโรคในตัวเองนะที่เป็นโรคที่มัน มีในเรื่องของแบบไซนัสมีในเรื่องของไมเกรนมีทุกอย่างนะประทังเข้ามาในตอนนั้น และสิ่งที่พ่อใหญ่นะคะ ช่วยยกจิตทำให้พี่วันเนี่ยสามารถอยู่ได้จนมาถึงปัจจุบันนี้และการอยู่ของพี่วันก็เหมือนที่พี่วันบอกน้องๆแหละ อยู่ด้วยความที่เขาเรียกว่า ไม่ได้มีในเรื่องของเสียดแทงใจ อยู่ไปด้วยความไม่มีอาการเจ็บปวดใจ เพราะฉะนั้นโลกมันน่าอยู่ไหม ถึงน่าอยู่ยังไงก็ไม่กลับมาอีกแล้ว เพราะมันรู้อะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น มันรู้สภาวะของนิพพานที่มาปรากฏแล้วมันได้สิ่งที่เขาเรียกว่าความสงบเยือกเย็น และความรู้สึกที่ใจเคยเดือดผุดๆมันหยุดเดือด ใจที่มันเคยเจ็บปวดได้มันหยุดปวดนะ สิ่งที่เขาเรียกว่า ใจที่มันเคยรู้สึกผิด ในสิ่งที่เราอาจจะมีปมด้อยมีความผิด มันรู้สึกปมด้อยตรงนั้นหายไป รู้สึกผิดหายใจ แล้วเราก็จะชื่นชมเวลาพี่วันเจอน้องๆที่เขาแบบ perfect อะค่ะ คำว่า perfect คือ เขาเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นนะ เขามีครอบครัวก็อบอุ่น แล้วณวันที่คนที่รักจากเขาไป เขาก็มีโอกาสที่จะกตัญญู มีโอกาสที่จะแสดงอะไรทุกอย่าง คือคล้ายๆเส้นทางชีวิตของเขาอะไม่มีอะไรน่าสะดุดเลย นะ perfect ไปหมด แต่สิ่งที่เจอนะ ข้างซ้าย โอ้โห นี่ก็มีเงินเป็นตอนนั้นนะ ตอนนั้น มีเงินเกิน 50 ล้าน เงินสดไม่มีหนี้สักบาท ข้างนี้ก็มี ธุรกิจเนี่ย เป็นหลักล้าน นะ แล้วเขาก็ไม่มีหนี้ แล้วเขาก็ไม่มีความรู้สึกว่านะ ว่าสิ่งที่เขาทำงานเนี่ย มันคือความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเหนื่อย เขาทำงานเหมือนกับเขา enjoy กับงานของเขา หรือเขารู้สึกที่มัน ถ้าทำงานแล้วรายได้มันก็เข้ามา สิ่งเหล่านี้ทำให้พี่วันเนี่ย มีความรู้สึกว่า นะ สองไอดอลเนี่ย มีผลต่อการที่พี่วันเนี่ย นะ ต้องวางจิตแล้วก็บริหารจิตใหม่ว่าโอ้โหนะ คนที่ชอบอวดใน Facebook คนที่ กินหรูอยู่แพงต้องไปโพสต์ทำอะไรโพสต์ทุกวันเนี่ยนะ ถ้ามาอยู่ใกล้สองคนนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเพราะอะไรเราจะรู้เลยโอ้โห เงินในบัญชียังไม่ถึงล้านเลยเงินสดนะ คนที่เขามีเนี่ย50ขึ้นมีแบบ เป็น10ขึ้นเนี่ยอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเขานิ่งเขาเงียบเขาแต่งตัวก็ธรรมดาเขาไม่เคยแบบนะมาใส่นู่นนี่เนี่ยมันเลยเตือนให้เรารู้สึกว่าคนบนโลกใบนี้ของจริงเขาเป็นแบบนี้ เราเจอแต่ของปลอมเยอะมามาก ก็เหมือนที่เรามาอยู่กับของปลอมตัวเนี้ยมันเคยสร้างอะไรวีรกรรมที่เป็นแบบ ที่เป็นอะไรที่มันเสแสร้งอะเยอะ นะแล้วพี่วันก็เจอ ด้วยความที่เจอเนี่ยพี่วันเลยยึดสองไอดอลนี้คนหนึ่ง มีภาวะ ของการเป็นนาย อีกคนหนึ่งมีภาวะของการเป็นนางสาวนะแต่พี่วันกลับมองว่าสองคนนี้เนี่ย นะ ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเป็นคนที่วิ่งมาทางธรรม เพราะในเนื้อตัวชีวิตเขาไม่เคยโกหก พี่วันเคยถามว่าคนมีอยู่เต็มห้องตอนนั้นเกือบ40 คน นะคะ มีใครไม่มีหนี้บ้างในชีวิต เขายกด้วยความอาถรรพ์ ปึ้ง พี่วันถาม อ้าวมันจริงหรือมันตู่วะเนี่ย นะ เพราะในชีวิตฉันแบบว่า โอ้โห เกือบทุกธนาคารเลยที่เข้าไปหาเพื่อขอเครดิตนะ สุดท้ายนะ ท่านก็บอกว่าเนี่ยของจริง เขาไม่ได้โกหกหรอก แล้วพี่วันดูจากความที่เขาอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็การที่เขาเนี่ย นะคะ ไม่เคย ที่จะมาแสดงในสถานธรรมว่าเขาเนี่ย มีนั่นมีนี่ ทำให้พี่วันเนี่ย เหมือนมองเขาเลยว่า คนบนโลกนี้ยังมีคนที่ของจริง แล้วก็เป็นอะไรที่เขาเนี่ย นะ รวยขนาดนี้เขายังไม่แบบอวดเลย นะ แต่ไอของที่ปลอมๆทั้งหลายข้างๆพี่วันเนี่ยมีเยอะ ที่บางทีเนี่ยนะ ถ้าตัดหนี้ไปแล้วไม่รู้จะมีเงินเหลือถึง100ไหม อันเนี้ยมีเยอะ แล้วตัวพี่วันก็เลยรู้ว่าท่านเนี่ย เวลาเลือกที่จะช่วยอ่ะ ท่านจะดูจาก น้ำใสใจจริง กับการประพฤติปฏิบัติ นี่แหละ พี่วันก็เลยกราบว่า โอ้โห หนูเจอของจริงแล้วพ่อ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อจ๋า ที่ดิน ที่ไม่ได้ไปใช้แล้วเนี่ย มีปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นมาได้ไหม หนูอยากหมดหนี้เหมือนน้องสองคน หนูเนี่ยถือเขาเป็นไอดอล อันนี้เพิ่งไม่เคยสารภาพกับเขานะ มาบอกวันเนี้ย ด้วยความที่เราเจอคนปฏิบัติธรรม แล้วเราเจอแบบเยอะมาก นะ แต่ในความเยอะมาก มีสองคนเนี้ย ที่ไม่เคยไปกราบพ่อแล้วบอกว่าให้ช่วยในเรื่องของ ความขาดแคลน ซึ่งพี่วันเองจึงต้องบอกว่าเขาสองคนคือไอดอลของพี่วัน แล้วก็ทำให้พี่วันเนี่ยเล่าบอกลูกว่า นะ ม้าเนี่ยอยู่กับคนเนี่ย นะ โอ้โห หลายพันคนว่าได้ตั้งแต่10กว่าปีแล้ว แต่สอง คนนี้จะเป็นไอดอลของม้าในการวางตัวของความเป็นฆราวาสนะ นี่คือเรื่องที่พี่วันทูลกับท่านจริงๆเลย จนท่านเลยบอกว่าอยากเหมือนเขา ใช่ อยากหมดหนี้พ่อจ๋า พูดตรงๆอย่างนี้เลยนะ พ่อก็บอกว่าเปลี่ยนจิตให้แล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนลิขิตชีวิตให้ แล้วในขณะที่พูดเนี่ยนะ ท่านพูดเนี่ย พี่วันจำได้เลยว่าพี่วันอยู่ในรถของน้องคนหนึ่ง ซึ่งน้องได้ยินเหตุการณ์ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่พี่วันถึงบอกว่า ถ้าพ่อไม่มีอยู่จริง ถ้าสิ่งที่พี่วันสัมผัสตัวเนี้ยกับชีวิตที่พี่วันเนี่ยประสบการณ์ตรงเปลี่ยนแปลงไปตัวเนี้ยนะอยู่ในเส้นทางของน้องอีกหลายสิบชีวิตที่รู้เหตุและผลของการมามีพี่วันในวันนี้พี่วันจึงบอกว่านะพอบรรลุธรรมแล้วเนี่ยอะไรถ้าเรามองว่าเราเนี่ย มีความที่เขาเรียกว่าเหมือนต้องการทำให้สำเร็จในเรื่องของความกตัญญูตัวเนี้ยจะได้ก่อนเหมือนพี่วันก็จะได้ดูแลคุณพ่อแล้วก็มาดูแลคุณแม่ในการที่เวลาท่านเสียก็เหมือนน้องสองคนที่เขาพยายามที่จะดูแลครอบครัวให้ดีแล้วก็สิ่งเหล่านี้ที่พี่วันต้องมาบอก ก็คือความอิสระในเรื่องของการที่ ถือว่าเป็นผู้ที่ตอบแทนคุณของผู้มีพระคุณได้และในสิ่งที่พี่วันอยากจะบอกอีกอันหนึ่งก็คือว่าท่าน ก็พยายามที่จะดึงเราเพราะเราอยู่ในรูปฆราวาสต้องออกมาเรียนรู้ชีวิตของฆราวาสในปัจจุบัน เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะอยู่แบบเขาเรียกว่าคือเข้าใจไหมคะคนหนึ่งรักษาศีลมากเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกล้าทำอะไรที่มันรู้สึกว่านู่นนี่นั่นบางทีคนที่เขาไม่รักษาศีลเลยเขาจะกล้าทำทุกอย่าง กล้าทำทุกอย่าง นะนี่คือสิ่งที่พี่วันเนี่ยเจอจนทำให้รู้สึกว่าผู้บรรลุธรรมแล้วเวลาอยู่กับคนที่ไม่บรรลุธรรมบางทีเราเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่เหมือนเขาบางครั้งพี่วันต้องเอา สิ่งที่เป็นอารมณ์บางอย่างเนี่ยกลับมาคืนจากการที่ถูกแขวนนวมไปเยอะจากการที่เราเนี่ยนะเขาเรียกว่าถูกยกจิตนะแล้วก็กลับมาการกลับมาครั้งนี้พี่วันก็เลยบอกน้องว่า อ่ะ ไปต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้ถ้าข้างบนช่วยนะพี่วันก็ถือว่าท่านเนี่ยมีอยู่จริงแล้วก็จะช่วยต่อไปแต่ว่าพี่วันก็ไม่สามารถที่จะอธิษฐานว่า ผู้ที่ช่วยให้รอดตัวเนี้ย ท่านจะสามารถมาปรากฏที่ใดได้ยกเว้นว่าถ้าบ้านนิพพานเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันแล้วปฏิบัติตัวเนี้ยนะบางทีเนี่ย ท่านก็ลงมาเลยเพราะท่านรู้ว่าเดี๋ยวนี้พี่วันเนี่ยเริ่มแบบว่าหาตัวช่วยแล้วเพราะพี่วันบอกว่าพ่อจ๋า คะแนนบุญบางอย่างนะสิ่งเหล่านี้ บางครั้งเนี่ย สิ่งที่พี่วันก็ไม่เคยรู้นั่นก็คือว่าเบื้องบนสามารถให้คะแนนบุญพิเศษได้ นะตัวนี้ไม่เคยรู้เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ท่านก็บอกแค่ว่า ท่านสามารถถ้าท่านยกจิตได้ท่านก็กล้าที่จะให้คะแนนบุญพิเศษได้ ตัวเนี้ยพี่วันก็แค่ให้น้องๆลองดูนะ ลองที่จะเข้าไปหาท่าน ลองที่จะสื่อจิตในการสื่อจิตตัวเนี้ย น้องอาจจะอธิษฐานจิตแล้วก็เดินไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวหนูก็จะเจออะไร ถ้าไม่เจอตอนนั่งสมาธิหนูก็เจอตอนนอน ถ้าไม่เจอตอนนอนหนูก็เจอในชีวิตจริงที่จะมีคำตอบให้หนูในสิ่งที่หนูอธิษฐานกันนะคะ หรือในสิ่งที่เพื่อนๆกัลยาณธรรมอธิษฐานกัน สิ่งเหล่านี้ท่านก็บอกแค่ว่า เรื่องราวบางอย่างบนโลกมนุษย์เนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่แบบบอกต่อสอนต่อกันมานาน ซึ่งสภาวะหนึ่งเนี่ย จริงแล้วแค่หนูพอรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วหนูตั้งจิตใหม่ แล้วหนูก็ขอในสิ่งที่เขาเรียกว่าต้องมาอยู่บนโลก ในการทำให้จบกิจ เพราะเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยต่อไปเราไม่ต้องลงมาเป็นตัวทดลองแล้วก็จริง แต่ว่าณอายุขัยที่มีอยู่ตรงเนี้ย นะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่สิ่งที่เราเนี่ยนะรู้สึกว่าถ้ามีพ่อใหญ่แล้วเราจะอุ่นใจ แล้วก็ที่สำคัญตัวเนี้ย พี่วันเคยเจอคนที่เสียชีวิตไปจากการเป็นเพื่อนกัลยาณธรรม นะคะ 2 รายแล้ว นะคะ ที่เคยปฏิบัติร่วมกันอย่างเงี้ย 1 โทรศัพท์มาหาหลังเผา และจากการที่เรียกว่าเข้ามาในสภาวะเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ แต่ตอนโทรศัพท์มาเนี่ยคือยัง ช่วงประมาณ 6 โมงกว่านี่เองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ เขาเรียกว่า ตัวเขาก็ตกใจ เขาที่อยากมาหาเนี่ยเหตุผล เกิดจากเหตุการณ์ที่น้องเขาปฏิบัติธรรมเสร็จปุ๊บส่งบุญ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียนะคะ ตอนนั้นนะคะ แต่พอเริ่มรู้ก็ส่งบุญ พอส่งบุญปุ๊บเนี่ยมาสีขาวเข้ามา แล้วก็มาตรงที่เขาชอบนั่ง เหมือนมาดมดมคนนั่นแหละนะ สุดท้ายสาลี่หล่น ตึ้ง รู้กันแล้ว แต่ด้วยความที่พี่วันไม่อยากทำให้น้องเนี่ย เหมือนกลัว แล้วก็สามารถที่จะเดินไปเอารถได้ เพราะรถบางทีไม่ได้มาจอดหน้าบ้านใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่า แต่ในใจลึกๆก็ตั้งจิตอธิษฐานเลย น้องเปิ้ลมาใช่ไหมจ๊ะ น้องเปิ้ลได้รับบุญแล้วนะ พี่วันกับเพื่อนๆกราบขอโทษนะ เพราะไม่รู้ว่าหนูเพิ่งเสีย ก็พูดในใจอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ <laughs> คนที่ถ่ายวิดีโออยู่นะ เขาเรียกว่าส้มหล่นแล้วเขาก็พูดเองเลยนะ อุ๊ยตายส้ม ไอ้แอปเปิลหล่น พี่วันไม่ใช่พี่เปิ้ลมาเอาเหรอ เราก็นึกในใจอุตส่าห์เงียบแล้วนะ อุตส่าห์อธิษฐานจิตนะ คุยสื่อสารทางจิตแล้ว แต่น้องด้วยความนะ ด้วยความที่เขาก็รู้ว่านะ มันไม่ค่อยเจอหรอกที่แบบไหว้แล้วแบบของจะกิ้งหล่น คือมันอยู่ตั้งนาน แต่มากิ้งหล่นเอาตอนที่น้องน่ะจะถ่ายวิดีโอนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าบางครั้ง มิติบางๆ ปิดเรากั้นเราไว้ทำให้เรามองไม่เห็นแต่ดวงจิตของเขาเป็นพลังงานที่เพิ่งจากการที่ ออกจากร่าง เขายังคิดว่าเขาไปตรงไหนเขาจะแบบว่าไปลาหมดแหละนะแต่ณตรงนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจว่าทำไมเขาหยิบสาลี่หรือเขาเอาอะไรแล้วทำไมมันไม่ติดมือขึ้นไปลอยในอากาศทำไมมันหล่นลงพื้นเขารู้แล้วเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเขาเสียแน่นะสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายสิ่งที่พี่วันอยากจะมาบอกว่า ในสิ่งที่เราเนี่ยนั่งอยู่เหมือนพี่วันเนี่ยสอนธรรมอยู่อย่างเงี้ยถ้าพี่วันอธิษฐานว่ามี เทพเทวาพรหมหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาช่วยเหลือสนับสนุนให้ลูกสอนธรรมในวันนี้ไหมถ้าเกิดมีเนี่ยขอให้มีความรักความสั่นสะเทือนว่าท่านมีพลังงานที่จะมาเสริมให้ลูกรู้ว่าท่านยินดีที่จะสนับสนุนการแนะนำคนเข้าพระนิพพานขอให้ท่านแสดงพลังงาน ให้ลูกรับรู้ด้วยเถิดเพราะลูกมองท่านแล้วไม่เห็นสิ่งที่เป็น รูปร่างของท่าน ถ้าท่านมีสภาวะ ที่ไม่มีรูปร่างแต่มีพลังงานที่จะส่ง มาก็ขอให้ลูกได้รับรู้ด้วยเถิดขอพระคุณและส่งบุญให้เจ้าค่ะเมตตาด้วยนะเจ้าค่ะเป็นการแสดงธรรม ถ้ามีมิติอื่นก็ขอให้รับรู้ว่าลูกขอให้ท่านเนี่ยแสดงพลังงานบางอย่าง สาธุ สาธุการ สาธุ สาธุการ เป็นทีมดูแลเป็นทีมดูแลจากจักรวาลลูกรักทำหน้าที่ต่อไป สาธุ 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 เนี่ยพี่วันจะต้องอธิษฐานแบบนี้เดี๋ยวไปดูในวิดีโอนะคะถ้าอยากจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าแรงหนุนที่เรา ตาไม่สามารถมองเห็นได้แต่เราขอให้พลังงานของท่านตัวนี้ลงมา จะเกิดทันทีซึ่งตัวนี้พี่วันก็ไม่ใช่ คือพูดตรงๆไม่ต้องการเอามาหลอกลวงหรือสร้างภาพหรือต้องให้ตัวเองมีลาภสักการะบูชาหรือต้องมีนู่นนี่นั่น เพราะส่วนหนึ่งที่พี่วันกลับมาครั้งนี้ถ้าไม่เกิดจากน้องคนหนึ่งที่เขาอยากได้ทำจริงๆแล้วเขาเนี่ย นะสนับสนุนทุกอย่างให้พี่วันนะพี่วันก็คงไม่ได้กลับมานี่คือเรื่องที่เกิดจากการที่นะ น้องเขาจะมีสองสายด้วยดูแลนะคะตัวพี่วันก็เลยต้องมาบอกตรงนี้ว่า ญาณจริงๆ ของการที่เราจะเชิญบางครั้งเราก็ไม่รู้จะมีญาณของผู้ใดแต่สิ่งที่เราอธิษฐานออกไป ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านดูแล้วว่านะเราทำงานด้วยความที่เราตั้งใจเราทำงานตรงนี้ด้วยความที่ไม่ได้หลอกใคร และเราทำงานตรงนี้พี่วันจะไม่ได้แบบมาพร่ำเพรื่ออยู่ในการที่เราเนี่ยนะจะต้องมาแสดง ฤทธิ์อภิญญานะคะ เพราะเราไม่ใช่เป็นผู้ช่วยให้รอดแต่เราเป็นผู้ที่เชิญแล้วก็เป็นผู้ที่สื่อแล้วก็บอกกล่าวจนถึง เอาสิ่งที่เราเนี่ยนะเหมือนเป็นผู้ที่ออกจากความทุกข์ได้ตัวเนี้ยมาบอกทุกคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยวิ่งเข้าหาสภาวะหนึ่งที่ทุกคนมีได้ เพียงแต่การมีตรงนี้เราอาจจะต้องใช้ ในเรื่องของการฝึกฝนและในเรื่องของการปฏิเสธสิ่งใดด้วยตัวปัญญานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนะถ้าเป็นพี่วันพี่วันก็ปฏิเสธการเกิดแต่ถ้าเป็นพระไตรปิฎก นะ ปฏิเสธขันธ์ห้า แต่ถ้าเป็นนะ ศาสนาอื่นๆ ให้ต้องการ ชีวิตนิรันดร์ ถ้าเป็นพ่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์บอกว่าให้ต้องการพระนิพพาน ให้ต้องการสิ่งที่มาปรากฏและเป็นของถาวรเนี่ยคือสิ่งที่เราเนี่ยสามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้เดี๋ยวพี่วันปิดตัวนี้แล้วก็จะเข้าสมถะวิปัสสนากันเนาะ นะขอบคุณนะคะ